สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นสุขภาพที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเดี๋ยวนี้คนเราอายุยืนขึ้นจริง ๆ ทั้งในระดับโลกแล้วก็ในไทยเอง สถิติล่าสุดปี 2023 เนี่ย ผู้สูงอายุเกิน 65 ปีเกือบ 18%แล้วนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย แต่คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ อายุที่ยืนยาวขึ้นเนี่ย มันมาพร้อมกับคุณภาพชีวิตที่ดีจริง ๆ หรือเปล่าคะ หรือว่าเราแค่ยืดช่วงเวลาที่สุขภาพอาจจะไม่ค่อยดี ต้องพึ่งพาคนอื่น หรือที่เรียกว่าภาวะพึ่งพาให้นานออกไป มันมีแนวคิดเรื่องช่องว่างของสุขภาพหรือ healthy lifespan gap ที่น่าคิดนะคะ คือช่วงเวลาที่เราอาจจะไม่ได้แข็งแรงเต็มที่นักในช่วงท้ายๆของชีวิต วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกันในเรื่องที่ฟังดูอาจจะแบบขัดขัดกับความรู้สึกของหลายคนเลยค่ะ นั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างความอ้วนกับสุขภาพกระดูก โดยเฉพาะภาวะกระดูกบางหรือกระดูกพรุน ปกติเราจะคุ้นเคยว่าคนผอมๆน้ำหนักน้อยๆนะสิ ที่เสี่ยงกระดูกบาง แล้วคนที่น้ำหนักเยอะล่ะคะ ปลอดภัยกว่าจริงหรอ หรือบางทีอาจจะคิดไปว่าเอ๊ะน้ำหนักเยอะนี่น่าจะช่วยให้กระดูกแข็งแรงด้วยซ้ำเพราะต้องรับน้ำหนักตลอดเวลาใช่ไหมคะ ข้อมูลที่เราจะมาสกัดและทำความเข้าใจกันวันนี้ก็มาจากการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์เลยค่ะ จะพาไปดูว่าจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่สำหรับการพูดคุยของเราวันนี้เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจภาพรวมของสุขภาพกระดูกก่อนนะคะ ภาวะกระดูกพรุนคืออะไร จากนั้นก็จะไปดูเรื่องความอ้วนว่าเรามองเรื่องนี้กันยังไงในทางการแพทย์ แล้วก็จะมาถึงจุดสำคัญคือทั้งสองเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงกันแน่ มีสาเหตุมาจากอะไร พร้อมกับแนวทางที่เราจะนำไปปรับใช้เพื่อดูแลสุขภาพในระยะยาวกันค่ะ เอาละค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องสุขภาพกระดูกก่อน อย่างที่เกริ่นไปว่าสังคมเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มตัวเลยนะคะ การมีผู้สูงอายุถึง 18%ในปี 2023 นี้ไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆ เลยนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้สุขภาพกระดูกกลายเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะมันเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำคัญมากจริง ๆ ครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า ภาวะกระดูกพรุนหรือ osteoporosis เนี่ยไม่ใช่แค่กระดูกบางลงตามธรรมชาตินะครับ แต่มันคือภาวะที่ความหนาแน่นและคุณภาพของเนื้อกระดูกมันลดลงไป จนทำให้กระดูกเปราะ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะหักได้ง่ายมาก แม้จะเกิดจากการล้มเบาๆ หรือแค่กระทบกระแทกไม่แรงก็ตามนะครับ ซึ่งตำแหน่งที่น่ากังวลเป็นพิเศษเลยคือกระดูกสะโพก เพราะแม้สะโพกหักในผู้สูงอายุเนี่ยมันไม่ได้กระทบแค่การเคลื่อนไหว แต่มันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตโดยรวมอย่างรุนแรงเลย แล้วก็ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้อย่างมีนัยสำคัญด้วยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เนื้อกระดูกปกติข้างในมันจะดูแน่น ๆ มีส่วนที่เป็นเนื้อกระดูกสีขาวๆเยอะ แต่ถ้าเป็นกระดูกพรุน มันจะดูแบบโปร่งๆ มีรูพรุนเยอะขึ้นเหมือนฟองน้ำที่เนื้อหายไปทำให้โครงสร้างมันรับน้ำหนักได้ไม่ดีเหมือนเดิมครับ
อืม ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ากระดูกเราเริ่มพรุนหรือยัง ต้องรอให้หักก่อนเหรอคะ
อ๋อ ไม่ต้องรอขนาดนั้นครับ วิธีการมาตรฐานที่ใช้ในการวินิจฉัยในปัจจุบัน คือการตรวจวัดความหนาแน่นมวลกระดูก ด้วยเครื่อง DEXA scan ครับ เครื่องนี้จะวัดได้ค่อนข้างแม่นยำเลย โดยทั่วไปก็มีคำแนะนำให้ผู้หญิงอายุ 65 ปีขึ้นไป แล้วก็ผู้ชายอายุ 70 ปีขึ้นไป ควรเข้ารับการตรวจนะครับ หรือในกรณีที่มีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่น หมดประจำเดือนก่อนวัย มีประวัติครอบครัวเป็นโรคกระดูกพรุน หรือเคยกระดูกหักจากอุบัติเหตุเบาๆ ก็อาจจะต้องพิจารณาตรวจเร็วขึ้น ตามคำแนะนำของแพทย์ครับ การตรวจนี้ก็เป็นการประเมินความเสี่ยง เพื่อจะได้วางแผนป้องกัน หรือรักษาได้ทันท่วงทีครับผม
ชัดเจนเลยค่ะ เรื่องกระดูกพรุน ทีนี้ขยับมาดูอีกฝั่งหนึ่งคือเรื่องความอ้วนหรือ obesity บ้างนะคะ การจะบอกว่าใครอ้วนเนี่ย เราดูแค่น้ำหนักบนตาชั่งหรือค่า BMI อย่างเดียว พอไหมคะ หรือจริง ๆ มันซับซ้อนกว่านั้น
เป็นคำถามที่ดีครับ เพราะในทางการแพทย์เนี่ยเราไม่ได้ดูแค่ตัวเลขน้ำหนักหรือ BMI อย่างเดียวจริง ๆ ครับ แม้ว่า BMI จะเป็นเครื่องมือคัดกรองที่ใช้กันทั่วไปก็ตาม แต่การประเมินภาวะอ้วนจริง ๆ ต้องมองให้ลึกกว่านั้น เกณฑ์ที่ใช้พิจารณาสำหรับคนเอเชีย ซึ่งอาจจะต่างจากชาวตะวันตกบ้าง จะดูหลายอย่างประกอบกันครับ 1 ก็คือ ดัชนีมวลกายหรือ BMI ก็ยังใช้เป็นแนวทางเบื้องต้น ถ้าเกิน 25 ขึ้นไป ในคนเอเชียก็ถือว่าเริ่มมีความเสี่ยงด้านสุขภาพแล้ว 2 คือ เส้นรอบเอว อันนี้สำคัญมากครับ เพราะมันเป็นตัวบ่งชี้ถึงปริมาณไขมันในช่องท้อง หรือ visceral fat ซึ่งเป็นไขมันที่อันตรายกว่าไขมันใต้ผิวหนังที่เราบีบจับได้ เกณฑ์คร่าวๆสำหรับคนเอเชียคือ ผู้ชายไม่ควรเกิน 90 เซน ผู้หญิงไม่ควรเกิน 80 เซน ถ้าเกินกว่านี้ก็ถือว่าเสี่ยงสูง หรือที่เราเรียกว่าอ้วนลงพุงนั่นแหละครับ 3 คือเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายหรือ percent body fat อันนี้จะบอกสัดส่วนไขมันจริง ๆ เทียบกับมวลร่างกายส่วนอื่น ซึ่งแม่นยำกว่า BMI ในบางกรณี เกณฑ์ก็จะต่างกันไปตามเพศและวัย แต่โดยรวมถ้าผู้ชายมีไขมันเกิน 25%หรือผู้หญิงเกิน 32%ก็ถือว่าเข้าข่ายอ้วนได้ครับ สิ่งที่อยากเน้นย้ำจริง ๆ ไม่ใช่แค่ปริมาณไขมันนะครับ แต่คือตำแหน่งและการกระจายตัวของไขมันที่ผิดปกติ อย่างที่บอกไป ไขมันในช่องท้อง visceral fat มันน่ากลัว เพราะมันไปเกาะตามอวัยวะภายใน และก็มีไขมันพอกตับ หรือที่น่าสนใจมากในบริบทที่เรากำลังคุยกันวันนี้ คือไขมันที่แทรกซึมเข้าไปในกล้ามเนื้อ intramuscular fat ไขมันในตำแหน่งผิดที่ผิดทางนี้แหละครับ ที่ส่งผลเสียต่อระบบเผาผลาญและสุขภาพโดยรวมอย่างมาก
ไขมันแทรกในกล้ามเนื้อ ฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะคะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องกระดูกที่เราคุยกันอยู่หรือเปล่าคะ
เกี่ยวแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกันในส่วนถัดไปนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น มีอีกประเด็นที่น่าสนใจ และก็อาจจะทำให้สับสนได้นิดหน่อย คือถึงแม้เรากำลังพูดถึงความเสี่ยงของความอ้วนนะครับ แต่ในทางกลับกันหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่ชัดเจนของภาวะกระดูกพรุน กลับเป็นคนที่มี BMI น้อย หรือคนที่ผอมมากๆครับ ข้อมูลจากการศึกษาก็บ่งชี้ว่า คนที่มีน้ำหนักตัวน้อยเกินไป ก็มีความเสี่ยงต่อกระดูกบางและหักง่ายเช่นกัน มันแสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะครับ
โอ้โห ยิ่งฟังยิ่งซับซ้อนนะคะเนี่ย ตกลงว่ายังไงกันแน่ สรุปแล้วความอ้วนมันทำให้กระดูกบางลง หรือจริง ๆ แล้วมันช่วยให้กระดูกแข็งแรงขึ้นกันแน่คะ เพราะความคิดที่ว่าน้ำหนักตัวเยอะ กระดูกต้องทำงานหนักน่าจะแข็งแรงขึ้นมันก็ฟังดูมีเหตุผลนะคะ นี่น่าจะเป็นคำถามคาใจของหลาย ๆ คนเลย
ใช่ครับ นี่คือประเด็นสำคัญที่เราจะมาไขข้อข้องใจกันวันนี้เลยครับ จากข้อมูลการศึกษาและการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญคำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนคือ ภาวะอ้วนไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรง หรือไม่ได้ส่งเสริมโดยตรง ให้เกิดภาวะกระดูกบาง หรือกระดูกพรุนครับ ความเชื่อที่ว่าน้ำหนักเยอะแล้วกระดูกจะแข็งแรงเสมอไป อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดในบริบทนี้ครับ
อ้าว ไม่ใช่สาเหตุโดยตรง งั้นที่คนอ้วนบางคนก็มีปัญหากระดูกบางหรือกระดูกพรุนด้วย มันเกิดจากอะไรล่ะคะ หรือว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบ A ทำให้เกิด B โดยตรง สิ่งที่เชื่อมโยงภาวะอ้วนและภาวะกระดูกบางเข้าด้วยกัน จริง ๆ แล้วคือ สาเหตุร่วม common underlying causes ครับ พูดง่ายๆคือ มีปัจจัยบางอย่างที่ส่งผลเสียต่อทั้งสองระบบพร้อมๆกัน ซึ่งสาเหตุร่วมหลักๆ มีอยู่ 2 ประการใหญ่ ๆ ครับ คือ 1. พฤติกรรมการใช้ชีวิต lifestyle การมีวิถีชีวิตที่เนือยนิ่ง หรือ sedentary lifestyle คือใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งนั่งนอนนอนๆ ไม่ค่อยเคลื่อนไหวร่างกาย ขาดการออกกำลังกายที่เหมาะสม โดยเฉพาะการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกต่อกระดูก เช่น การเดินเร็ว วิ่งเหยาะๆ และการออกกำลังกายที่มีแรงต้าน เช่น การยกน้ำหนัก การใช้ยางยืด ซึ่งจะเป็นอย่างยิ่งต่อการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างและคงมวลกระดูก และกล้ามเนื้อให้แข็งแรงครับ 2. โภชนาการที่ไม่สมดุล nutrition อันนี้สำคัญมากครับ คือการได้รับพลังงานโดยรวมมากเกินไป excess energy intake โดยเฉพาะจากไขมันที่ไม่ดีและคาร์โบไฮเดรตแปรรูป ซึ่งนำไปสู่การสะสมไขมันและภาวะอ้วน แต่ในขณะเดียวกัน ร่างกายกลับขาด หรือได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อการสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อไม่เพียงพอ เช่น แคลเซียม วิตามินดี และโปรตีนคุณภาพดี หรือแม้กระทั่งคอลลาเจน ซึ่งเป็นโครงสร้างสำคัญของกระดูก มันเป็นความไม่สมดุลที่เกิดขึ้นพร้อมกันครับ
พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ เหมือนกับว่าปัจจัย C คือพฤติกรรมเนือยนิ่ง กับกินไม่สมดุล มันส่งผลให้เกิดทั้งภาวะ A คืออ้วน เพราะรับพลังงานเกินขาดการเผาผลาญ และก็ส่งผลให้เกิดภาวะ B คือกระดูกบาง หรือกล้ามเนื้ออ่อนแอ เพราะขาดสารอาหารและขาดการกระตุ้นไปพร้อม ๆ กันแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จับประเด็นได้แม่นยำมากครับ ปัจจัย C เหล่านี้แหละครับ คือรากของปัญหา เมื่อมันเกิดขึ้นต่อเนื่องนานๆ มันจะนำไปสู่ผลลัพธ์สองทางคู่ขนานกัน ทางหนึ่งคือภาวะอ้วน เกิดจากการสะสมไขมันส่วนเกิน และอย่างที่เน้นไปคือการกระจายตัวผิดปกติของไขมัน โดยเฉพาะไขมันแทรกในกล้ามเนื้อ อีกทางหนึ่งคือภาวะกระดูกบางพรุน และภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย หรือซาโคพีเนีย เกิดจากการขาดวัตถุดิบ คือสารอาหาร และขาดสัญญาณกระตุ้นคือการออกกำลังกาย ที่จำเป็นต่อการสร้างและบำรุงรักษากระดูกและกล้ามเนื้อ ทำให้ทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อเสื่อมสภาพลงไปพร้อมๆกันครับ ขอขยายความเรื่องไขมันแทรกในกล้ามเนื้ออีกนิดนะครับ เพราะมันเป็นกลไกเชื่อมโยงที่สำคัญมาก ไขมันที่ไปแทรกอยู่ในมัดกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ มันไปรบกวนการทำงานของเซลล์กล้ามเนื้อทำให้คุณภาพของกล้ามเนื้อแย่ลง กล้ามเนื้ออ่อนแรงลง ส่งผลเสียต่อระบบเผาผลาญน้ำตาลในร่างกาย เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลินและโรคเบาหวาน และที่สำคัญในเรื่องกระดูกคือ เมื่อกล้ามเนื้ออ่อนแอลง แรงดึงผ่านเส้นเอ็นที่มายึดเกาะกับกระดูกก็จะลดน้อยลงไปด้วย ซึ่งแรงดึงหรือแรงกระทำต่อกระดูกนี่แหละครับ เป็นสัญญาณสำคัญที่กระตุ้นให้เซลล์กระดูก สร้างเนื้อกระดูกใหม่ๆ และคงความหนาแน่นเอาไว้ พอสัญญาณนี้อ่อนลง กระดูกก็จะไม่แข็งแรงเท่าที่ควรครับ
เข้าใจลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยค่ะ แสดงว่ากล้ามเนื้อที่แข็งแรงนี่สำคัญมากๆ ต่อสุขภาพกระดูกด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องความแข็งแรงของร่างกายอย่างเดียว และการมีไขมันแทรกในกล้ามเนื้อจากภาวะอ้วนและขาดการออกกำลังกาย ก็เป็นตัวการที่ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอลง ซึ่งส่งผลกระทบต่อไปยังกระดูกอีกทอดหนึ่ง นี่เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องแคลอรี่เข้าออกหรือน้ำหนักตัวอย่างเดียวแล้ว
ถูกต้องครับ มันเป็นภาพที่เชื่อมโยงกันระหว่างระบบไขมันกล้ามเนื้อและกระดูก รวมถึงระบบเผาผลาญด้วย การมองเห็นรากหรือสาเหตุร่วม คือพฤติกรรมและโภชนาการ จึงเป็นกุญแจสำคัญ เพราะมันหมายความว่าถ้าเราจัดการที่ต้นเหตุได้ เราจะได้ไม่แค่ป้องกันโรคอ้วน หรือแค่ป้องกันโรคกระดูกพรุน แต่เราจะลดความเสี่ยงของกลุ่มอาการที่มักมาพร้อมกันในผู้สูงอายุได้หลายอย่างเลยครับ ทั้งภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยซาโครพีเนีย โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ซึ่งรวมๆกันเรียกว่าเมตาบอลิกซินโดรม การป้องกันที่รากเหง้าจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเพื่อสุขภาพองค์รวมในระยะยาวครับ
พอเราเข้าใจแล้วว่าต้นตอมันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์และโภชนาการ คำถามสำคัญต่อมาสำหรับทุกคนที่ฟังอยู่ก็คือ แล้วเราจะป้องกันหรือดูแลตัวเองยังไงดีคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ลองสรุปเป็นแนวทางปฏิบัติง่าย ๆ ได้ประมาณนี้ไหมคะ 1. คือจัดการน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์สุขภาพดี ไม่ใช่แค่อ้วนเกินไป แต่ก็ต้องไม่ผอมเกินด้วยนะคะ ต้องหาจุดสมดุล พร้อมกับให้ความสำคัญกับรักษาและเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อให้แข็งแรงควบคู่กันไป เพราะกล้ามเนื้อคือเพื่อนแท้ของกระดูกค่ะ 2. คือใส่ใจเรื่องอาหารการกิน ต้องเน้นความสมดุล ได้รับสารอาหารจำเป็นให้ครบถ้วน โดยเฉพาะกลุ่มที่สำคัญต่อกระดูกและกล้ามเนื้อโดยตรง เช่น แคลเซียมจากนมโยเกิร์ตชีสปลาเล็กปลาน้อย เต้าหู้ผักใบเขียวเข้ม วิตามินดี ซึ่งช่วยในการดูดซึมแคลเซียม ได้จากการรับแสงแดดอ่อนๆ หรืออาหารบางชนิด หรืออาจจะเสริมตามคำแนะนำแพทย์ โปรตีนคุณภาพดีจากเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ปลาไข่ ถั่วต่างๆ เต้าหู้ เพื่อสร้างกล้ามเนื้อ อาจจะรวมถึงคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนโครงสร้างสำคัญในกระดูกและข้อต่อด้วย โดยรวมคือ ลดอาหารแปรรูป น้ำตาล ไขมันไม่ดี เพิ่มผักผลไม้ใยอาหาร 3. คือขยับร่างกายสม่ำเสมอ พยายามลดพฤติกรรมเหนื่อยนิ่ง ลุกเดินบ่อยๆ และออกกำลังกายเป็นประจำ เน้นทั้งสองแบบคือ weight bearing exercise เช่นเดินเร็ว จ็อกกิ้ง เต้นแอโรบิก และ resistance exercise เช่นยกเวท body weight ใช้ยางยืด เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อค่ะ 4 คือตรวจเช็คสุขภาพกระดูกเมื่อถึงเวลาสำหรับผู้ที่ถึงเกณฑ์อายุหรือมีปัจจัยเสี่ยง การตรวจ DXA scan ก็เป็นทางเลือกที่ดีในการประเมินความเสี่ยงนะคะ อย่างตัวดิฉันเองเนี่ย แม้อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ แต่พอมีโอกาสก็ลองไปตรวจดู ปรากฏว่าผลออกมาเริ่มมีสัญญาณว่าความหนาแน่นลดลงนิดหน่อย ก็เหมือนเป็นสัญญาณเตือนให้เรากลับมาใส่ใจเรื่องอาหาร แคลเซียม คอลลาเจน แล้วก็การออกกำลังกายให้จริงจังมากขึ้นค่ะ การดูแลตัวเองในด้านต่างๆ เหล่านี้ตั้งแต่เนิ่นๆ มันก็เหมือนการค่อยๆ สร้างเกราะป้องกัน ลดช่องว่างของสุขภาพที่เราอาจจะต้องเจอในอนาคตทำให้เรามีช่วงเวลาที่มีคุณภาพชีวิตดีๆ ยาวนานขึ้นนะคะ
เสริมอีกนิดครับว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องทำอะไรหักโหมนะครับ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เพิ่มทำให้เป็นนิสัย การดูแลสุขภาพแบบนี้เป็นการลงทุนระยะยาวที่จะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามาก เมื่อเราอายุมากขึ้น ช่วยให้เรายังคงความสามารถในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่ชอบได้นานขึ้น และลดภาระการพึ่งพิงผู้อื่นด้วยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ มาถึงช่วงท้ายของการพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันว่าประเด็นสำคัญที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันวันนี้คือ ความเชื่อมโยงระหว่างความอ้วนกับภาวะกระดูกบาง มันไม่ได้เป็นเส้นตรงแบบที่หลายคนเข้าใจ แต่มีรากหรือสาเหตุร่วมกันมาจากวิถีชีวิต และโภชนาการที่ไม่เหมาะสมเป็นหลัก การที่เราหันมาใส่ใจจัดการที่ต้นเหตุ ทั้งเรื่องการกิน การเคลื่อนไหวร่างกาย จึงเป็นหัวใจสำคัญ ไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องน้ำหนัก หรือเรื่องกระดูกเท่านั้น แต่เป็นการดูแลสุขภาพองค์รวมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในระยะยาวเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ อยากจะฝากทิ้งท้ายให้ลองนำกลับไปคิดพิจารณากันดูนะครับ ลองมองย้อนไปสักนิดถึงสุขภาพของคนในครอบครัวรุ่นก่อนๆ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ท่านมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับกระดูก กล้ามเนื้อหรือโรคเรื้อรังอื่น ๆ ที่เราคุยกันวันนี้บ้างไหม แล้วลองสำรวจพฤติกรรมสุขภาพของเราเองในปัจจุบัน ทั้งเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย การพักผ่อน การจัดการความเครียด มีอะไรบ้างที่เราพอจะเริ่มต้น ปรับหรือเพิ่มได้บ้างไหมครับ ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่มีปัญหานะครับ การเริ่มทำอะไรสักอย่างตั้งแต่วันนี้ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย มันก็เหมือนกับการที่เราเริ่มสะสมต้นทุนสุขภาพหรือ health capital ที่ดีเอาไว้ ยิ่งสะสมไว้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นกรอบป้องกันให้เราแข็งแรง และมีความสุขได้นานขึ้นในวันข้างหน้าครับ
หากชอบเนื้อหาสาระที่ดีแบบนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตาม subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ